ก็อนุโมทนากับญาติโยมนะจ๊ะ วันนี้ได้ มาปฏิบัติธรรมด้วยกันอีก ชีวิต ได้มีการปฏิบัติธรรมก็คือได้มีการเติม ความสุขสดชื่น ชนิดหนึ่งให้กับตัวเองนะจ๊ะ ชีวิตคนต้องการความสุขใช่ไหม บางทีความสุขอาจจะเกิดจากด้วยหลายเรื่องราว แต่ถึงจุดหนึ่ง เรา รู้สึกว่าการได้สวดมนต์ไหว้พระ การได้นั่งสมาธิ ทำให้เรามีความสุข แสวงหาความสุข จากการปฏิบัติธรรมนี้ มันเป็นความสุข ที่มีความ อิ่มสะอาด มันเป็นรสชาติหนึ่งนะจ๊ะชีวิต เมื่อต้องการความสุข ก็จะมีความสุขชนิดนี้เป็นอีกรสชาติหนึ่งให้เรา ลองแสวงหาดู ความสุขสงบกับความสุขที่เกิดจาก ความสมประสงค์ มันจะเป็นคนละอย่างกันนะจ๊ะ ความสุขจากความ สงบปลอดโปร่งอิสระ ความสุขจากการไม่ต้องกังวล ความสุขจากความที่ ถูกต้องดีทุกประการ ในสิ่งที่ทำ ตรวจตราดูแล้วรู้สึกถูกต้องดี ความสุขอันเกิดจากการได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ความสุขชนิดทั้งปวงเหล่านี้เป็นความสุขที่สะอาด มันเป็นความสุขเจือความอิ่มสงบ และก็ปลอดโปร่งนะ ในโลกนี้มี สิ่งที่ทำให้เราเกิดความสุขเต็มไปหมดเลย ความสุข จาก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายนี้ก็อย่างหนึ่งนะจ๊ะ ความสุขจากการได้เป็นผู้มีเกียรติในสังคม การได้เป็นผู้มี บุคคลรัก สุขจากการได้มีกัลยาณมิตรอะไรอย่างนั้น สุขจากการได้ มีที่ระบายความ วุ่นวายของตัวเองนี่ก็อย่างหนึ่งนะจ๊ะบางครั้งความสุขเกิดจากการได้ระบายความอัดอั้นออกไปนะ ทางอัดอั้นในทางกาม อัดอั้นในทางโกรธ อัดอั้นในทางฟุ้งซ่าน การได้ระบายก็จะ พบว่าสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราได้ระบาย มันนำความสุขมาให้ สิ่งเสพติดทั้งหลายก็เหมือนกัน บางทีเขาก็เป็นที่ระบายเหมือนกันนะ ได้ระบายความอัดอั้นบางประการออกไปแล้ว ก็เป็นสุข สิ่งเพลิดเพลินจะเป็นเครื่องระบาย หรือที่พักการระบาย ดังนั้นความสุขนี้จะเกิดด้วยอย่างนี้ กับภาวะที่ใจนั้นสร้างสภาพแห่งการ ไม่ต้องระบายออกไปนะ เมื่อเขาสงบเย็นดี เมื่ออิ่มสะอาดดี เขาจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยการระบายออกกับสิ่งภายนอก ก็เรียกความสุขอย่างนั้นว่า ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยอามิตร อามิตรนะจ๊ะ อย่างเช่นความสุขจากความสงบนี้ พอสงบแล้วเขาสุขทันที มีปกติที่ไม่ต้องหาเครื่องระบาย ไม่ต้องหาสิ่งเพลิดเพลินมาระบายความฟุ้งซ่าน ไม่ต้องแสวงหาการท่องเที่ยวเป็นที่ระบายความ เคว้งคว้างของจิต หรือความอึมครึมของจิต อันนี้มันไม่ต้อง ภาวะความสงบ ก็จะก่อความ เป็นที่สบายทันที พระเจ้าเรียกว่าการแสวงหาความสุขในปัจจุบัน ท่านบอกว่า ใครต้องการความสุขในปัจจุบันให้เจริญฌาน เจริญสมาธิ จะได้ความสุขในปัจจุบันทันที ก็ไม่ต้องหาที่ระบายมากนัก แต่ถ้าเรายังไม่ถึงขนาดได้ดื่มด่ำความสุขประณีตอย่างมั่นคง แค่เราประกอบด้วยกุศลธรรมในใจมาก ระยะความฟุ้งซ่านของเราจะน้อย เมื่อมันน้อยเราจะควบคุมเขาง่าย ควบคุมง่ายนะจ๊ะ ในยามที่เขาคุ้นเคยจะดิ้นรนไปหาสิ่งที่เขาเคยชอบ สิ่งที่ เขาเคยอาศัยเป็นที่ระบายอย่างนี้ จะถูกการควบคุมได้ดีเมื่อเราปรับการกระทำของเราให้ประกอบไปด้วยกุศล พอเขาเป็นกุศลแล้วก็ เขาจะอยู่ในการควบคุม นี้การ เข้ามาอยู่วัด การมาบวชหรือการมาถือศีลสมาทานศีลเนี่ย เป็นอะไรที่ จำเป็นอย่างมากนะจ๊ะ เพราะว่า การมาอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีเครื่องบันเทิง และตัดขาดออกจากสิ่งอันเป็นความคุ้นเคยอย่าง โลกโลกเนี่ย การมาอยู่อย่างนี้ จะเป็นเรื่องที่ ต้องปรับจิตอย่างยิ่ง ไม่อย่างนั้นจะอึดอัด ไม่งั้นจิตเขาจะดิ้นออกไป และจะเกิดความเป็นที่ไม่สบาย ไม่สบาย ดังนั้น สถานที่เขาบังคับว่าเราจะต้อง ปรับที่ตัวเรา ต้องปรับ ถ้าเราไม่ปรับแล้วเราจะอยู่ยากนะ ใครหวังความเป็นอยู่อย่างผาสุก จะต้องย้อนกลับมาปรับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ ไม่สบาย เพราะเครื่องอยู่ทั้งหลายมันไม่ใช่เครื่องอยู่นะ สิ่งเพลิดเพลินอะไรมันไม่ใช่เครื่องอยู่ หรือแม้แต่ การขนขวายในกิจ ที่มันไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอะไรนะ ก็จะยังไม่เชิงใช่เครื่องอยู่ มันยังไม่ทำให้เย็น เราจะไม่สบายเนื้อสบายตัว เราจะอยู่อย่างคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะจ๊ะ เพราะการมาอยู่ในที่ที่ ตัดขาดออกจากโลกในระดับหนึ่งเนี่ย ต้องปรับจิตให้เขาเป็นที่สบาย วิธีการปรับจิตคือ ทำให้เขาสงบลง หาอุบายวิธีให้เขาสงบลง นั้นการจะให้เขาสงบลงเราต้องตั้งใจจริงๆ ที่จะเอากับเรื่องของการกระทำสมาธิ ให้มากขึ้นนี่อย่างหนึ่ง แล้วก็ปรับให้เขาอ่อนโยนลง คำว่าอ่อนโยนลงเนี้ยจะต้องเกิดจากการ นั่งสู้กับตัวเองเลยนะ บางคนที่มีจิตใจแข็งมา เป็นคนที่มีภาวะที่ ยังไม่อ่อนโยนพอนะ ก็จะต้องมีการสู้กับตัวเอง เพื่อปรับเขาลง เพราะเมื่ออ่อนโยนแล้ว เขาจะอยู่ในบรรยากาศสงบได้ ถ้าใจไม่อ่อนโยนพอ เขาจะอยู่ในบรรยากาศสงบได้ยากนะจ๊ะ จิตนี้เป็นอย่างนั้น นั้นการอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทำให้ได้ ปรับสมดุลกับตัวเองมาก มันเป็นเรื่องของการต่อสู้เลยนะจ๊ะ นั่งสู้กับตัวเอง และถ้าชนะมันได้มันก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก มันเป็นการเปลี่ยนวิถีของชีวิตเลยนะ เขาบอกชีวิตคนเราเนี่ย เกิดมาก็คือเกิดมาต่างกันแล้ว ชีวิตที่เกิดมาพระเจ้าเรียกกรรมเก่านะจ๊ะ เขามีวิถีนำพาให้มาเกิด แตกต่างกันไปนั้นเพราะว่ากรรม กรรมจำแนกตั้งแต่เกิดบางคนเกิดมาก็อยู่ในตระกูลสูงเลย บางคนเกิดมาก็ มีสุขภาพร่างกายครบสมบูรณ์ บางคนเกิดมาก็ พิการเลย บางคนเกิดมามีสติปัญญาดี บางคนเกิดมา ขี้โรค บางคนเกิดมาแล้ว ได้พบกัลยาณมิตรไม่ดี บางคนเกิดมาอยู่ในประเทศที่มีแต่สงคราม เกิดมานี่คือเรื่องของกรรมเก่าเลยนะจ๊ะ พอเกิดมาจึงต่างกัน เป็นความต่างกัน แต่พระเจ้าบอกว่า วิถีของกรรมมันเปลี่ยนกันได้ วิบากต่างๆมันเปลี่ยนกันได้ มันเปลี่ยนทิศทางได้ คนเกิดมาแล้วไม่ใช่ว่าจะต้องรอรับแต่เรื่องอดีต กรรมอดีตอย่างเดียวนะจ๊ะ การเกิดมาของคนจะต้องมีการสร้างกรรมใหม่ตลอด ดังนั้นกรรมใหม่จะเปลี่ยนกรรมเก่าด้วย บางคนก็จะเดินไปตามเส้นทางเดิมๆ วิบากกรรมเก่าจะตามมาให้ผลอย่างเดิมๆเมื่อนิสัยไม่เปลี่ยน พอนิสัยไม่เปลี่ยนการกระทำก็จะเป็นอย่างเดิม มันจะลงไปในรูปรอยเดิม แล้วก็จะได้รับวิบากตัวเดิม บุคคลที่จะไม่สามารถเลี่ยงวิบากกรรมพ้น เพราะไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยได้ นิสัยเดิม อันเป็นไปในทางที่มีตำหนินะจ๊ะ นิสัยเดิมก็จะนำไปสู่การกระทำเดิม เพราะคนเราจะทำอะไรเนี่ย จะทำไปตามนิสัยนะจ๊ะ นิสัยอย่างไรก็จะพูดอย่างนั้น นิสัยอย่างไรก็ทำอย่างนั้น นิสัยอย่างไรก็จะชอบไปอย่างนั้น ชอบอะไรก็จะทำอย่างนั้น ชอบอะไรก็จะไปตรงนั้น ชอบอย่างไหนก็จะคบคนอย่างนั้น นั้นทิศทางของนิสัยก็จะนำพาไปสู่เส้นทางเดิม และเส้นทางเดิมก็จะนำพาเรื่องราวเดิมๆ ที่เราเคยกระทำมาเนี่ย บางอย่างมันเป็นเรื่องราวในทาง ที่จะเป็นวิบากร้าย เมื่อถึงวาระมันก็จะเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยน เราไม่ได้เปลี่ยนทางเดิน เราจึงหลบมันไม่พ้น มันขวางรออยู่ข้างหน้านะ วิบากบางอย่างเขารออยู่บนทางเดิมที่เราไปนั่นแหละ เขารออยู่ข้างหน้า แต่การปฏิบัติมันทำให้เราเปลี่ยนนิสัย พอเปลี่ยนนิสัย ทิศทางการเดินจะเปลี่ยนเส้นนะจ๊ะ การเดินนั้นจะเปลี่ยนเส้น ความเห็นเปลี่ยนไป ความคิดก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกจะเปลี่ยนไป การกระทำจะเปลี่ยนไป ชีวิตคือการเดินทาง กรรมก็คือเส้นทางอย่างหนึ่งของชีวิต ก็จะเดินไปตามกรรม เมื่อเปลี่ยนกรรมเสียใหม่ เส้นทางเดินจึงเปลี่ยนใหม่ พอจิตใจเราเริ่มดีขึ้น บริสุทธิ์อ่อนโยนขึ้น ความคิดอะไรต่างๆ เขาเริ่มที่จะไม่ค่อยถือสา ความคิดอะไรในทางร้อนแรงจะค่อยเย็น ความคิดในทางอกุศลจะถูกหักห้าม การกระทำอะไรต่างๆจะเริ่มสะอาด การกระทำอะไรที่ไม่สะอาดจะเริ่มลดลง ในวิถีชีวิตที่จะต้องเข้าไปเจอในสิ่งเลวร้ายจะถูกกุศลธรรม ทวงรั้งดึงไว้ และนำพาให้เดินสู่เส้นใหม่นะจ๊ะ ถ้าระยะของกุศลยังไม่แรงพออาจจะยังเดินเฉี่ยวเส้นเดิมบ้าง ที่จะได้รับวิบาก ซึ่งจากร้ายก็จะเป็นเบา หนักก็จะเป็นเบานะจ๊ะ นั้นใครต้องการให้ก้าวข้าม วิบากกรรมทั้งหลายอย่างได้ผลก็คือต้องเปลี่ยนตัวเอง คำว่าเปลี่ยนตัวเองเนี่ยคือต้องเกิดจากการกระทำนะจ๊ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเอง เราก็เปลี่ยนเส้นทางของเราไม่ได้ เขาจึงบอกคนที่จะอยู่เหนือกรรมได้ดี คือคนที่มีการเปลี่ยนทิศทางตัวเองให้ดี อย่างวิบากร้ายจะถูกทำลายด้วยกรรมดี อกุศลกรรมจะถูกทำลายด้วยกรรมดี มันเหมือนกับน้ำดำกับน้ำขาว ในช่วงที่ มีน้ำดำอยู่ในภาชนะใน โอ่งหรือในตุ่มมาก เป็นทุนเดิม เราเอาน้ำขาวน้ำสะอาดเติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไป น้ำในตุ่มเราจะเปลี่ยนสี มันจะเปลี่ยนสีนะจ๊ะ มันจะเจือจาง มันเหมือนกับวิถีกรรม ในทาง เลวร้ายในฝ่ายดำ เติมกุศลธรรมเข้าไปมันจะเริ่มเจือจาง เริ่มบาง เริ่มบาง ถึงไม่หมดก็บางนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่อง การภาวนา คำว่าภาวนาเนี่ยแค่นั่งสมาธิหลับตาพุทโธแล้วสงบนี้ยังไม่พอนะ แต่มันต้องหมายถึงต้องเปลี่ยนนิสัย ทิศทางเปลี่ยนนิสัยนี่แหละจากจากส่วนที่เป็นอกุศลทั้งหลายมีความเพียรที่จะละและเปลี่ยนแปลง ดังนั้น เราจะเปลี่ยนชีวิตได้ ชีวิตมันจะเปลี่ยนไป อย่างตลอดระยะเวลาของการบ่มเพาะปฏิบัติเอาทักสามเดือนนี้ ถ้าเราตั้งใจเต็มที่นะจ๊ะ ตั้งใจเต็มที่ เราจะเปลี่ยนไป อย่างน้อยเราจะสงบขึ้น ความสงบขึ้นทำให้เราหนักแน่นขึ้นนะ คนที่จะหนักแน่นได้ต้องเป็นคนสงบนะจ๊ะ คนไหนไม่สงบไม่ใช่คนหนักแน่นได้หรอก เหตุที่เราไม่หนักแน่นเพราะเราไม่สงบ เพราะเราสงบเราจึงหนักแน่น ความสงบทำให้เราหนักแน่น ความหนักแน่นทำให้เรารู้จักอภัยไม่ถือสา ชีวิตที่มีบรรยากาศอย่างนี้ ครอบครัวก็เป็นสุข อยู่ในสังคมก็มีปกติสุข ชีวิตอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นพื้นฐานเลย ทิศทางของเราจะพบว่าเราเริ่มมีความสุขมากขึ้นในชีวิต ทำกินก็ปลอดโปร่ง ถึงเหนื่อยร่างกายมากแต่ใจที่มีความอ่อนโยนเนี่ย จะทำให้เราไม่ค่อยเหนื่อยมาก นี่คือเรื่องธรรมะ พอเติมเข้าไปแล้วชีวิตมันสมบูรณ์ แต่ถ้าเรายังขาดแคลนธรรมะ ชีวิตจะไม่สมบูรณ์ พอเราเหนื่อยมากก็จะได้ความสุขจากเรื่องสิ่งเพลิดเพลินมันไม่พอ มันจะยังรู้สึกเพลียอยู่ นอนก็ไม่อิ่ม นี่ก็เป็นเรื่องของการแสวงหาความสุข พอเราเปลี่ยนทิศทางตัวเรา เส้นทางชีวิตจะเปลี่ยนไป เขาจึงบอกว่ากรรมทั้งหลายจะเปลี่ยนไปด้วยกรรม ไม่ใช่แค่ด้วยเรื่องพิธีกรรมนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนกรรมด้วยพิธีกรรม ไปนั่งทำพิธีไปสารพัดอย่างเพื่อจะเปลี่ยนกรรม ไม่มีนะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาลไม่มีการทำพิธีกรรมเพื่อเปลี่ยนวิบากกรรมนะ ใครจะเลี่ยงพ้นวิบากต้องเปลี่ยนตัวเอง เมื่อตัวเองเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน การพูดการคิดการกระทำเปลี่ยน การเข้าไปในสังคมการคบคนก็เปลี่ยน พอเปลี่ยนสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยน สิ่งเข้ามาหาเราก็เปลี่ยน นี่คือเรื่องของกรรม เราเปลี่ยนมันได้นะ ชีวิตนี้เราสามารถจะขีดเส้นทางตัวเองเสียใหม่ อย่าปล่อยให้มันไปเป็นไปตามเส้นทางกรรมเดิม บางคนกรรมเดิมเขารออยู่แล้วนะ เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่เลวร้ายรออยู่ การได้มาปฏิบัติธรรมนี้เป็นโอกาสที่ เราจะได้ มีเวลา นำพาตัวเองให้ดี เหมือนการสร้างเนื้อสร้างตัวนะจ๊ะ คนอยากจะมีความเจริญในชีวิตก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการประกอบอาชีพ ด้วยการขนขวายอย่างขยันขันแข็ง นี่คืออย่างหนึ่งของการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีความเป็นอยู่ดี ให้มีอาชีพที่ดี ให้มีฐานะที่ดี การปฏิบัติธรรมก็คือการสร้างเนื้อสร้างตัว ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างสมบูรณ์เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมก็คือการสร้างเนื้อสร้างตัวเรานะ ให้มีชีวิตที่ดี มีเส้นทางเดินที่ปลอดโปร่งตลอดเส้นทางชีวิต การปฏิบัติธรรมจะเป็นเครื่องนำพาให้เกิดการก้าวข้ามวิบากร้ายให้เป็นเบา ก้าวข้ามเนี่ยจ้ะ ถ้าสูงสุดทำให้ถึงระดับที่เรียกว่าสิ้นกรรมเลย พระเจ้าใช้คำว่าเหนือกรรม สามารถนำพาชีวิตเข้าไปสู่จุดที่เหนือกรรม พ้นไปจากวิบาก กรรมดีกรรมชั่วกรรมทั้งหลายเนี่ยนำพาชีวิตก้าวไปถึงตำแหน่งที่เหนือกรรมได้นี่คือเรื่องของพุทธศาสนานะ ถ้าเป็นเรื่องทำให้เปลี่ยนกรรมนั่นคือกระทำกรรมเสียใหม่ เลือกกระทำในสิ่งที่ยกระดับของตน ออกไปจากวิถีเดิมๆนี่คือเปลี่ยนกรรม ถ้าพ้นกรรมนั่นก็คือ ปล่อยวางทุกสิ่งได้หมดนะ สิ้นความปรารถนาในสิ่งทั้งปวงจึงเข้าถึงฐานะแห่งการจะพ้นกรรมนั้นได้ วันนี้ก็ เติมความรู้เรื่องกรรมสำหรับใครอยากจะมีชีวิตดีๆอะไรแล้วก็ ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะจ๊ะต้องขยันสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างเนื้อสร้างตัวก็คืออย่างนี้ ประกอบกุศลธรรมก่อร่างสามเดือนนะเติมเขาให้เต็ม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 ทุกแง่มุมทุกทิศทาง เราจะมีชีวิตที่เต็มมาก ออกไปแล้วอำนาจของกุศลธรรมจะนำพา ชีวิตเสียใหม่นะเราอาจจะเจออะไรที่ดีขึ้นก็ได้ใช่ไหมดังนั้นต้องขยันสร้างเนื้อสร้างตัวกันหน่อยนะ อย่าปล่อยให้วิถีมันเป็นแบบเดิม นิสัยเดิมก็เจอกรรมเดิมๆนั่นแหละจ้ะมันไม่ไปไหนหรอกมันหนีกันไม่ได้นะ